อ้าวอ้อมไม่เจอกันแป๊บเดียวอะกลมขึ้นเยอะเลยนะเราอะ
เขาเป็นแอปเปิ้ลต่างหากเรา
<laughs> เอานึกว่าข้าวขาหมูดูพี่เคนสิพี่เคนผอมจะลองกองเลยอะพี่เคนกลายเป็นพิซซ่าเปปเปอโรนี
เดี๋ยววันนี้เราก็จะแปลงร่างเป็นผักผลไม้แล้วเอาไปตามหา skin ใหม่ๆกันนะ รู้สึกว่าตอนนี้เขามีอัปเดตของใหม่ๆเข้ามาด้วยแหละ น่าจะเป็นอาหารชิ้นใหม่ๆ ให้เราได้ออกตามหานะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเอาไปตามหากันเลย
อุ้ยแต่ห้องครัวนี้มันใหญ่มากเลยนะเราจะเจอไหมล่ะเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้เหรอ วันนี้ต้องเจอให้หมดดิ เราต้องหาให้ครบเลยนะ ว่าแต่ดูแขนขาของเรากันดิ มันกำลังกองแกงแบบนี้เราจะเดินไหวเหรอ
โอ้โหล้มหน้าทิ่ม <laughs> โดนสกัดขา
สงสัยต้องกิ้งลงไปแล้วล่ะ
เฮ้อเฮือล่วง
ไปด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหกินคาโล่เลยทีเดียว
โอ้โหดูแขนขาไม่หักแล้วนะ
จะถึงไหมล่ะเนี่ยวันนี้
<laughs> นี่เขาเป็นถึงแอปเปิลโออาโมริเลยนะ เป็นสายพันธุ์หากินยากเลยนะ
เฮ้ยแล้วเข้าไปไหนอะเนี่ย
ตอนนี้เหรอ มาแปลงร่างเป็นสตรอเบอรี่ไงล่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็นสตรอเบอรี่แล้ว
อ้าวเฮ้ย <laughs> ตัวนิดเดียว
มีพริกกับเกลือป่ะ จะได้จิ้มตัวเองกิน
โอ้ยหิวเลย
โอ้ดูแขนขาของเราดิทำไมขามันสั่นๆแบบนั้นน่ะ และที่ต่อไปที่เราจะไปหาจะต้องเป็นที่ลับๆที่ลับตาคนเอาละพี่เคนตามมา ระวังมีดนะ
โอ้ยระวังนะอ้อมข้างหน้าเห็นหรือเปล่านะมันคือกระทะนะน่ะ
นี่ไงเตาปิ้งขนมปังเฮ้ยเราแปลงร่างเป็นขนมปังแผ่น
อ้าวเฮ้ยง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยยังไม่ง่ายนะ อันนี้แค่เบสิก
ถ้างั้นเราต้องรวมร่างกันละอ้อมกลายเป็นขนมปังสตรอเบอรี่
เยี่ยมสตรอเบอรี่ <laughs> ขนมปังไทยเยี่ยมสตรอเบอรี่ใช่เปล่า
ดูแขนอ้อมนี่ตลกอะ <laughs> เด้งหนึ่งเด้งหนึ่ง
เดี๋ยวต่อไปมันจะต้องยากขึ้นนะ เพราะว่าเราจะต้องตามหาในที่ลับลงหม้อกันเลย <laughs> ในหม้อมีมันฝรั่งอยู่ด้วยแหละ เราก็จะแปลงร่างเป็นมันฝรั่ง โอ้โห มันฝรั่งมาแบบแนวนอนด้วย <laughs> โอ้ยดูดิ มันจะเดินยังไงเนี่ย
ตัวอะไร <laughs> ทำไมตัวกลมบล็อกกันน่ะ
อย่างนั้นเราก็มีเพื่อนเป็นมันฝรั่งเหมือนกันนะ
ไม่เอานะกลัว
ลงไปข้างล่างดีกว่ายาฮู <laughs> กิ้งคาโลไปมาเลยนะ
โอ้ยกิ้งคาโลกิ้งตุบตับตุบตับเลย
เฮ้ย เห็นอะไรบางอย่างอยู่ใต้เตียง มันคือพิซซ่า หาไปเก็บพิซซ่ากันนะ นี่ไง นี่ไง เจอแล้วพิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าเหมือนของพี่เคเลยแหละ พิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่
อร่อยนะจะบอกให้
เราก็จะแปลงร่างเป็นพิซซ่า แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ข้างบน โอ้ยเมื่อกี้ใครเหยียบอ่ะ กระเด็นเลย <laughs> มาดูตรงนี้ดีกว่า โอ้โหอย่าลงน้ำแพ้น้ำ โอ้ย เดี๋ยวจืดหมด
เดี๋ยวบวมหมดนะขนมปังอ่ะน้ำหยดติ๋งๆเลยดูดิ
<laughs> เดี๋ยวขึ้นอืดหมดนะ เราจะต้องค่อยๆกลิ้งไป ไปดูดิ ตรงนั้นมีอะไรให้เราเก็บ
โอ้โหท่ายากเลย
นี่เฮ้ย มันมีคล้ายๆมะม่วงแอบอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ แมงโก้ แล้วก็จะแปลงร่างเป็นน้องมะม่วงนะ
<laughs> น่ากลัวมะม่วงอะไรกันเนี่ยมะม่วงญี่ปุ่นเหรอ
ถ้าทางจะเป็นมะม่วงญี่ปุ่นนะ เพราะว่ามะม่วงญี่ปุ่นหน้าตาเขาจะเป็นแบบสีส้มๆเหลืองๆประมาณเนี้ย
โอ้ยสยองจังเลย
ร้องไห้ด้วยแหละ ใครรังแกน้อน <laughs> ตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็นสตรอเบอรี่นะแล้วก็ค่อยๆกระดึบกระดึบไปแล้วเห็นขนมปังฝรั่งเศสแล้วก็จะเก็บขนมปังฝรั่งเศสก่อนแล้วแปลงร่างเป็นขนมปังฝรั่งเศสเขาบอกเลยว่ามาเป็นเศษๆเลยนะ
อ๋อเป็นคนหัวสูงหรือไงกันเนี่ยสูงสูง
<laughs> ดูแขนดิแขนสั้นนิดเดียว <laughs> ต้องพยายามเดินให้ตรงเอาไว้นะตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็นสตรอเบอรี่เหมือนเดิมเนาะเพราะว่ามันเดินง่ายดีอะนะนั่นไงนั่นไงใต้ทีวีมีอะไรแอบอยู่มะเขือเทศเดี๋ยวขึ้นไปเก็บก่อนเทิบนี่ได้แล้ว
มันจะเดินไหวไหมนะเนี่ย เฮ้ยเข้าไปได้ไง
tomato มะเขือเทศต้องพุ่งตัวเข้าไปต้องเล็งดีๆนะตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็นมะเขือเทศนะแล้วก็เดินแบบงงไปงงมาเดินจนมาถึงรางรถไฟเราสังเกตเห็นว่ามันมีที่เหยียบให้ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยแหละฮึบนี่ต้องกระโดดนิดนึงมันมีชั้นหนังสือ
เอาแล้วเราสองคนกระโดดกันตั้งนานเนี่ย
แล้วที่ชั้นหนังสือมันมีผลไม้บางอย่างด้วยล่ะขอเข้าไปดูหน่อยนะมันคือ cherry tomato
โอ้ยอันนี้พี่เคนชอบจิ้มเกลืออร่อยนะ
อันนี้ของแพงนะ <laughs> ตัวก็จะเล็กลงมาเยอะแล้วแหละดูดิ
เอากิ้งไปไหนแล้ว <laughs> กิ้งคาโร่เลย
<laughs> อันนี้พยายามเดินอยู่นะเอาล่ะเราจะไปที่รถไฟ รถไฟรอด้วย
มันจะเป็นไปได้ยังไงเราจะเข้าไปทางหน้าต่างได้ยังไงนะเนี่ย
เราต้องเข้าไปในรถไฟนะโอ้ยเราต้องเล็งอ่ะแต่ว่าเล็งยากมากเลยวิเขาได้เฉยเฮ้ยน้ำตาลเราเก็บบล็อกน้ำตาลได้นี่ไงแล้วก็แปลงร่างเป็นน้ำตาลกันเลย
อ้าวเฮ้ยน้ำตาลก้อนก็มา
<laughs> เฮ้ยแต่แขนยาวขายาวอยู่นะขายาวๆแบบนี้ใช้งานได้ดีเลยแหละ
อย่างนี้นอนอยู่ตอนกลางคืนจะถูกหนูมันกัดหัวไหมเนี่ย
นี่ขึ้นมาข้างบนเราขึ้นไปบนโต๊ะก่อนเฮ้ยเราเก็บข้าวปั้นได้ rice ball เฮ้ยเขาเก็บข้าวปั้นซูชิได้อ่ะแล้วบนโซฟามีอะไรแอบเปล่าขอขึ้นไปดูกันนะอุ้ยเป็นน้ำตาลมันก็ดีแบบนี้นะมันเดินได้สะดวกดีนะดูดิไหนดูดิเฮ้ยพริก <laughs> นี่เราเก็บพริกได้เหรอเนี่ยเราก็จะแปลงร่างเป็นเจ้าซูชิก่อนละกันเฮ้ยซูชิเดินได้ซูชิมีชีวิต <laughs>
น่ารักเชียวตุ้มมุ้ยเลย
แต่น้องแพ้น้ำโดนน้ำไม่ได้นะแล้วก็แปลงร่างเป็นพริกโอ้โหพริกสดท่าทางจะร้อนแรงน่าดูละเนี่ยเจ้าพริกขี้หนู <laughs> อ๋อแขนยาวขายาวเหมาะกับการใช้งานนั้นต่อไปเราแปลงร่างเป็นพริกแล้วเราก็เดินขึ้นไปตามรางรถไฟแต่ว่าด้วยความที่มันสูงมากเราเลยแบบ เดินแบบแอนแอนนิดนึงนะฝั่งตรงข้ามให้ยามันคือคุกกี้ <laughs> เราเก็บคุกกี้ช็อกโกแลตชิพได้เราจะลองแปลงร่างเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพดูนะเออยืนยังไงเนี่ยแอนหน้าแอนหลัง <laughs> รู้สึกว่าศูนย์ถ่วงไม่ค่อยดีนะดูดิมันยืนกระเยอะกระแยงไงก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวผอมมาเลย
อ๋อ แปลงร่างเป็นพริกดีกว่ามันน่าจะไปง่ายดีนะต้องพยายามกระโดดขึ้นไปไปฝั่งตรงข้ามไปเอากล้วย
ขึ้นไปไงอ่ะ
banana
เย้
นี่ไงกล้วยหอมได้กล้วยหอมแล้วเอาล่ะตอนนี้เราก็ได้กล้วยหอมมาแล้วนะเราแปลงร่างเป็นกล้วยหอมแล้วแต่ว่าเป็นแบบแนวนอนน่ะเหมือนเราแบกกล้วยหอมยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อตัวเบลเลอร์เลยอ้ำระวังนะเดี๋ยวกลายเป็นกล้วยทอดนะ
เป็นไงน่ารักเปล่า ตีดูท่าเดิน <laughs> โอ้เราพยายามจะขึ้นไปข้างบน ไม่รู้ว่ากล้วยหอมจะใช้การได้ดีหรือเปล่านะให้ขึ้นไปตามแนวหนังสือฮึบนี่ชั้นข้างบนมีอีกฮึบนั่นมันฟักทองเราเก็บฟักทองก่อนละกัน นี่ไงเจอของหนักละ ฟักทองเนี่ยเป็นของหนักนะคะ สามารถเอาไปช่วยเพื่อนต่อได้นะ แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องเดินทางกันต่อ มาถึงปล่องดูดควันแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนข้างหน้าข้างหน้า เหมือนจะเป็นไข่ไก่แหละ เก็บไข่ไก่ก่อนแล้วกันนะ นี่ไง ได้ไข่ไก่มาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะแปลงร่างเป็นฟักทองก่อนนะ โอ้โห ฟักทองเหรอเนี่ยทำไมมันใหญ่จุง แล้วก็แปลงร่างเป็นไข่ไก่
เฮ้ยตัวอะไรอะน่ากลัวจุงยังกับมัชเมลโล่เนี่ย
นี่ไข่ไก่ <laughs> แปลงร่างเป็นมะเขือเทศแล้วกันเนาะขึ้นไปข้างบน กระดึงกระดึงลงมาข้างล่างก่อน เฮ้ย ตกลงมาในกระถาง เฮ้ย มันมีอะไรแอบอยู่ด้วยแหละ เหมือนบลูเบอร์รี่เลย เฮ้ย มันคือไข่ปลาคาเวียร์
ฮะมีไข่ปลาคาเวียร์ด้วยเหรอ
ทำไมมาอยู่ใกล้กระถางดอกไม้ก็ไม่รู้
ไหนขอดูหน้าหน่อย
เหมือน stickman ปะ ตอนนี้เราแปลงร่างเป็นไข่ปลาคาเวียร์แล้วนะ เฮ้ย ดูดิ ท่าทางมันจะไม่รอดนะเนี่ย ดูมันก้องแก้งไงก็ไม่รู้
เฮ้ยมันอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะ
แน่นอนเลยเจ้าไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยมีประโยชน์แน่นอน ตอนนี้ขอแปลงร่างเป็นมะเขือเทศไปก่อนละกันเนาะ เพราะว่ามันเดินสะดวกกว่ากันเยอะเลยแหละ อันนี้ก็ ต้องเดินตามกรอบรูปภาพไปก่อนนะ ค่อยๆไต่ขึ้นไป ใช้เป็นมะเขือเทศเนี่ยดีสุดแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพริกมันก็จะเบาไปอะนะ โอ้ยตรงนี้แหละ มันจะต้องเล็งดีๆ ไม่งั้นลงแล้วก็ขึ้นยากนะแบบเนี้ย
โอ้ยพี่เคนล่วงเป็น10ไถเนี่ยล่วงจนท้อแล้ว
เดี๋ยวเล็งก่อนเล็งฮึบไม่กิ้งคาโลเฮ้ยอย่าเลยอย่าเลย แล้วเราต้องไต่ขึ้นไปข้างบนอีกเอ้ย โอ้โห จะสูงไปไหนเนี่ย
ระวังนะเสียวแทน
ทำไมเจ้าของบ้านเขาเก็บของสูงจุง ข้างบนเหมือนจะมีสีปากกาเลยนะ เหมือนจะเป็นปากกาไว้บอร์ดอะแต่ว่าไม่ต้องสนใจเราปีนขึ้นไม้บรรทัดไปก่อน เราจะเจอกับแอปเปิลเขียว เฮ้ยเราเก็บแอปเปิลเขียวได้แล้ว
อุ้ยมาครบแก๊งเลยนะ
ตอนนี้ก็แปลงร่างเป็น green apple ไอ้น่ารักอะเหมือนแอปเปิลแดงตัวเมื่อกี้เลยอะแต่ว่าเป็นแอปเปิลเขียว ก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเดินไปไหนดีทิชชู่อ๋อตรงนี้ทิชชู่เก็บไม่ได้ เดี๋ยว เราจะไม่ลงอ่างล้างจานนะ เพราะว่าเราแพ้น้ำ เราแปลงร่างเป็นมะเขือเทศลูกเล็กอีกรอบละกัน นี่มันไม้ดูดฝุ่นนี่นา เครื่องดูดฝุ่นอยู่ตรงนี้ เราจะต้องค่อยๆปีนขึ้นไป แอปเปิลไหวหรอ เฮ้ยพี่เคนเขาว่าพี่เคนตัวใหญ่ไปนะ
เฮ้ยพี่เคนกำลังพยายามอยู่เฮ้ยกระดึบกระดึบเฮ้ย
เดี๋ยวก็ตกกระเป๋าเดินทางหรอกอ๋ออย่าเบียด
โอ้ยมันจะล่วงเอ้ยอย่าไปอย่าตัวทางมันแคบ
โอ้โห โอ้โห
หือ
ขึ้นไปได้แล้วนะ
โอ้โหรอดสักทีมาแล้วพี่เคน standby
พี่เคนเดี๋ยวเขาเหยียบพี่เคนขึ้นไปได้ปะ
เฮ้ยเบาๆนะอ้อมเดี๋ยวพี่เคนล่วง
ลองดิ เฮ้ยข้างบนมีแตงโม
โอ้โอ้มันขยับมันขยับแล้ว
อ๋ออย่าขยับ อย่าขยับ
มันห้ามไม่ได้
จะกระโดดอย่าขยับ จะเล็งอยู่อย่าเพิ่งขยับ
เล็งนานมาก
ถ้าฮึบโอ้ขึ้นได้แล้ว
เย้ ในที่สุดก็ขึ้นได้แล้ว
แตงโมแตงโม watermelon เราเก็บแตงโมได้แล้วล่ะลูกใหญ่ดีเนาะแถมหนักอีกต่างหากเราขึ้นไปดูข้างบนดิข้างบนมีทางไปต่อด้วยแหละถ้าเราใช้เจ้ามะเขือเทศลูกเล็กๆเนี่ยเราค่อยๆไต่มาตามทางแล้วก็เราจะต้องเก็บของได้เพิ่มอีกแน่ๆเลยล่ะนั่นมัน lollipop นี่นาตัวนี้สำคัญต้องเก็บนะ
ว้าวของโปรดพี่เคเลยอันเนี้ย
มันคือ candy cane เดี๋ยวเราจะลองแปลงร่างเป็นแตงโมดูก่อนเนาะโอ้โหแตงโมเดินไม่ไหวอ่ะตัวหนักอ่ะดูดิโอ้ โหแตงโมแตก <laughs> เอาไม่แตก <laughs> แล้วก็แปลงร่างเป็น candy cane โอ้โห ตัวเติมเดี๋ยวแพ้น้ำ เฮ้ยแปลงร่างเป็นพริกดีกว่าตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็นพริกสดเพราะว่าต้องไต่ขึ้นไปข้างบนให้เขามาช่วยแล้ว
โอ้ยระวังนะอ้อม
รอเขาแป๊บหนึ่งเขากำลังกระดึบกระดึบไปเพราะว่าตัวเขาเล็กเขาเป็นแค่พริกโอ้ โหเหมือนจะหล่นยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ไหวเปล่า
เล่นกันฟิวให้มันลงตะกร้า ได้แล้วเลมอนเก็บมะนาวเลมอนได้หนึ่งอันตอนนี้ก็แปลงร่างเป็นมะนาวเลมอนโอ้ดูดิมันตลกอ่ะ <laughs> หน้าตาเหมือนไข่หรือว่าขนมปังไข่เลยนะเฮ้ยกระพริบตาได้ด้วยอ่ะ
ตลกอะดูหน้ามันสิเหมือนใส่หมวกอยู่เลย
<laughs> เอาล่ะเราไปข้างล่างก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้ยกูรู้สึกว่าหัวกระแทกไงก็ไม่รู้เราแปลงร่างเป็นมะเขือเทศลูกเล็กดีกว่า
กว่าจะไปถึงเส้นชัยพอดีช้ำกัน
กว่าจะได้ครบอะช้ำทั้งตัว <laughs> ฟักทองอยู่ตรงนี้ซึ่งเราก็เก็บไปแล้วแต่ว่าเราจะมาแถวๆนี้เฮ้ยนี่ขอบหน้าต่าง ให้เกือบเลยนะเฮ้ยมันคือลูกอะไรอะเหมือนลิ้นจี่เลยอะอ๋อมันคือลิ้นจี่เราก็จะแปลงร่างเป็นลิ้นจี่นะคะ
ว้าวลิ้นจี่ก็มา
ลิ้นจี่ก็น่ากินนะ
ตลกก็ดูขามันดิ
ดูตัวมันก่อนไหมโอ้ โหมันร้องได้ด้วยเฮ้ยเราออกจากห้องครัวได้ไหมเราไปห้องอื่นกันได้ปะอ้าวโอ้โหอยากแกล้งกันดิโอ้โหมันกระแทกกันมันก็กิ้งอ่ะ มันเดินลำบากเห็นเปล่าขามันสั้นน่ะแล้วตัวมันก็อ้วนป้อมๆมาเห็นมา
กลมดิกเลยด้วยกลิ้งวนหน้าอย่างเดียวเลย
หลังประตูมีเปล่าเฮ้ยหลังประตูมีครัวซอง
โอ้โหห้องใหญ่นี่นะ
เฮ้ยมีครัวซองด้วยล่ะเอาครัวซองดีกว่าขอหน่อยนะเราแปลงร่างเป็นครัวซองนะ
วัตถุดิบก็เต็มเลยดูดิ
อ๋อดู เหมือนเสี้ยวพระจันทร์เลยนะเฮ้ยโอ้ยอย่าลงน้ำนะเดี๋ยวเปียกหมด
แต่ก็ลงข้างทางอยู่ดี
ตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็น candy cane นะคะเพราะว่าเราจะต้องกระดึบกระดึบไปจะต้องแปลงร่างเป็นตัวนี้นะมันถึงจะเดินไปถึงเครื่องซักผ้าได้นะคะนี่เจอแล้วเราต้องเข้าซอกนี้ต่างหากล่ะนี่ให้กระดึบกระดึบถ้าไม่ใช่ candy cane ทำยากนะเราก็จะเก็บแผ่นมันฝรั่งได้
เฮ้ยนี่มันเรนี่นะขอกินหน่อยดิ
เฮ้ยกินไม่ได้มันเดินไม่ไหว <laughs> ตัวก็จะเล็กลงมาเยอะเลยแหละตอนนี้กลายเป็นไข่ไปแล้วเฮ้ยชะฮึบต้องปีนขึ้นขาเก้าอี้เอ้ยปีนไหวไหมเนี่ยโอ้ยพยายามจะขึ้นนะแต่ว่ามันขึ้นไม่ไหวอ่ะไปนั่นไงขวดแชมพูแล้วก็ไต่ไปทางไหนได้อ่ะตรงผ้าขนหนูไต่ได้ปะให้ผ้าขนหนูไต่ได้โอ้ยไม่มีอ่างล้างมือกับอ่างล้างหน้าอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเป็นไข่ไก่นี่ไข่ไก่ต้องกิ้งลงมาในนี้เราเดินขึ้นไป ระวังลื่นล่ะไปทางไหนดีล่ะเดี๋ยวขอดูกันนะนี่ตรงนี้เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆเดี๋ยวต้องขึ้นให้ได้เฮ้ยนี่มันโมจินี่นาเราก็จะแปลงร่างเป็นโมจิ
โอ้ยน่ารักจุง
เฮ้ยมันมีใบอะไรอยู่บนหัวแล้วนะพี่เคนว่าเปล่า
ตลกอะเหมือนเต้นระบำเลย
เดี๋ยวหมุนหมุนหมุน <laughs> ก็ด้วยความที่มันกลมนะมันเลยเดินลำบากเราก็เลยแปลงร่างเป็น candy cane แล้วก็ปีนขึ้นมาบนเก้าอี้ฮึบกระโดดขึ้นไปบนชั้น เฮ้ยมันมีอ่างอาบน้ำน้องเป็ดอยู่ด้วยแหละเฮ้ยเราต้องลงน้ำแล้วเราถึงจะเก็บบลูเบอร์รี่ได้แต่ว่าพอเราลงน้ำเนี่ยเราก็จะเดินไม่ได้นะเราจะต้องใช้ความสามารถแบบว่าค่อยๆกระดึบกระดึบไปละกันนี่ตอนนี้เราแปลงร่างเป็นบลูเบอร์รี่แล้ว
น่าเกลียดอะอ้าวพี่เคนว่าเหมือนอะไรรู้ป่ะ
เหมือนอะไรหรอ
เหมือนลูกน้ำอะ
เหมือนลูกน้ำตรงไหน
น่ากลัวมากเลย
นี่ไงโดดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งลงอ่างน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ค่อยเอาตัวไถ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 ไปแบบนี้นี่แล้วก็ค่อยๆใช้ skill เกาะนี่เอาหัวลงแล้วเอาขาขึ้นฟ้าค่อยๆเดินขึ้นไปแล้วเราค่อยๆเอาตะขอเกี่ยว
ระวังนะอุ้ยเสียวแทน
นั่นไงเจอแล้วลวดสลิงของเราเราต้องใช้หัวตะขอของเราเกาะนะแล้วก็ลูดตัวไปตีลูดไปแบบนี้โอเคอันนี้จุดพักของเราอ๋อตัวเปียกเลยอ่ะ เดี๋ยวนะต้องค่อยๆกระดึบกระดึบไต่ขึ้นไปไต่ผ้าเช็ดตัวขึ้นไปนะแล้วก็ใช้หัวของเราที่เป็นตะขอเกี่ยวจะเข้าไปทำไมล่ะเนี่ยเฮ้ยโอ้เข้าแล้วออกยากซะด้วยสิเฮ้ยอย่าตกลงไปนะกว่าจะขึ้นได้นี่มันใช้เวลาพอสมควรเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขอกอนิดนึงโอ้เฮ้ยเดี๋ยวนิดเดียวเฮ้ยฮะจะฮึบโอ้ยเกาะได้แล้วว้าว
ระวังนะโอ้โหยังกับไม่ใช่ possible
<laughs> เราก็จะมาอีกฝั่งหนึ่งนั่นไงลูกมะพร้าวเราเก็บโคโค่นัทได้ไอ้เจ้ามะพร้าวนี่มาอยู่อะไรในห้องน้ำเนี่ยโอเคแปลงร่างเป็นมะพร้าวดิโอ้นี่ไงลูกมะพร้าวอู้ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มไม่แพ้แตงโมเลยนะมีหลอดพร้อมดื่มด้วยแหละดูดิ <laughs> ตลกอ่ะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นเราก็ไต่ขึ้นมากันอีกรอบหนึ่งทำเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเราจะมาทางนี้ก็ดีๆนะแล้วก็เดินเลาะมาตรงขอบอ่างก่อนมันจะมีห้องลับอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยเฮ้ยข้างในมีถั่วพีนัทด้วยแหละเราก็จะเก็บเจ้าถั่วพีนัทได้เดี๋ยวลองแปลงร่างดูดิ
โอ้โห อะไรจะลึกลับขนาดนั้น
มันเล็กเกินไปนะดูดิตัวสักกระเปียกนึงเนี่ย <laughs> เฮ้ยดูมันกระโดดดิ <laughs> โอ้โห นี่ตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็นไข่คาเวียร์นะคะตัวนี้มันช่วยเราได้เยอะแล้วแหละมันไต่ของได้ค่ะเราก็ ไต่มาตรงนี้ก่อนแต่เราไม่ขึ้นผ้าเช็ดตัวแล้วนะเราไปทางกระจกค่ะเฮ้บโดดตัวขึ้นไปส่งตัวขึ้นไปบนเครื่องซักผ้าเฮ้บเราขึ้นไปที่อ่างล้างหน้ากับอ่างล้างมือลงไปลงไปเฮ้ยเดี๋ยวเร่งก่อนต้องเร่งให้ดีเฮ้บนี่เข้ามาในก๊อกน้ำ
เข้าไปได้ยังไงอะน่ะ
ก็ต้องเล็งกระโดดเข้ามาดีแล้วก็ค่อยไต่ไต่ไต่เข้าไปในก๊อกน้ำนะเนี่ยลงมาในท่อแล้วอ่ะ
น่ากลัว
เราก็จะเก็บซูชิเฮ้ยซูชิหน้าไข่หวานเฮ้ยมีคนขโมยเข้ามาอยู่ในท่อ ลองแปลงร่างเป็นซูชิไข่หวานดิโอ้หน้าตาน้องน่าชงชานจูท่าทางน้องจะหนักใช่เลยนะเนี่ยดูดิ
แต่เห็นแล้วมันน่ากินจังเลยอ่ะ
เสียดายไม่มีน้ำจิ้มนะ <laughs> แล้วก็ตรงช่องนี้เราใช้ไข่ปลาคาเวียร์ค่ะเล็งไว้เราต้องเข้าไปในรูนั้นนะคะเข้ามาแล้วไหลๆๆเข้ามามันจะเป็นคล้ายๆกับเขาวงกตนะมันมีช้อนด้วยเหรอแล้วก็มีปากกาด้วยอุ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ยเหมือนรูหนูเลยเอ้ยเห็นอะไรวะแวบว่าเจ้าหนูเราโดนหนูคาบไป
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยหนูมันคาบเรามาส่งจุดเริ่มต้นเฮ้ยแล้วมันก็เหวี่ยงเรามาทิ้งไว้ตรงนี้เฮ้ยโมโหโมโหยอมไม่ได้เอา โดนหนูจับกลับมาเหวี่ยงอีกรอบนึง
เอาจะถึงไหมนะวันนี้
ไอ้เจ้าหนูเฮ้ยไปทางอื่นก็ได้เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวหนูมาเจอเราอุ้ยแทนอะไรอะชีสเหรออ๋อเจ้าหนูมันกลัวว่าเราจะมาขโมยชีสของมันแต่ว่าเราเก็บชีสได้แล้วเดี๋ยวเราหาทางออกกันก่อนเนาะทางออกอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
หาไม่ยากหรอกแน่ๆซอกนี้ซอกนี้เป็นไข่ปลาคาเวียร์ดีที่สุดเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วไอ้นึกว่าจะโดนหนูกินซะแล้วอุ้ยนี่เหมือนจะเป็นระเบียงข้างบ้านเลยแหละดูดิมันมีบัวรดน้ำด้วยนะตรงกระถางบัวรดน้ำที่มีชิงช้าไว้ให้นั่งอ่ะเฮ้ยเราจะเก็บเห็ดได้เห็ดอลินจิโอ้ยอยากกินเห็ดอลินจิพอดีเลยเราจะต้องค่อยๆปีนขึ้นไปเราก็ไต่ไต่ไต่ขึ้นมาที่กระถางดอกไม้เนาะเราจะเก็บแพนเค้กได้มันอยู่ใกล้ๆกับบัวรดน้ำเลยนะเดี๋ยวเราลองแปลงร่างเป็นเห็ดก่อนละกันโอ้ย เหมือนใส่หมวกเลยดูดิน่ารักอ่ะไอ้เดินตองแตงตองแตง
น่ากลัวดูดิ หัวมงพื้นแล้ว
แล้วก็จะแปลงร่างเป็นชีสนะคะ
อุ๊ยอันนี้ของโปรดทุกคน
เฮ้ยเป็นชีสตัวก็เล็กดีเหมือนฟองน้ำเลยดูดิอ๋อตัวมันเล็กดีเนาะน่ารักน่ารักชอบชอบอันเนี้ย
ปากตุ้มตุ้ยเลย
<laughs> แล้วก็ลองแปลงร่างเป็นแพนเค้กดูดิโอ้โหมันเป็นแผ่นมาเลยดูดิ <laughs> โอ้เดินเดินเอียงเซไปก็เซมาเพราะว่าเป็นแพนเค้กนี่ไม่มั่นคงนะจะแอนหลังหน้าดูไม่แอนหลังก็แอนหน้านี่แหละ
ไม่น่าจะถึงนะพี่เคนว่านะแอนอยู่หน้าทิ่มอยู่แถวนี้แหละ
แล้วก็ถ้าเรา join group ค่ะเราจะได้ตัวฟรีมา2ตัวนั่นก็คือคัพเค้กกับช็อกโกแลตเดี๋ยวเราลอง join group กันก่อนเนาะนี่ไงปลดล็อกละเราลองแปลงร่างกันละกันก็จะเป็นเจ้าตัวคัพเค้กก่อนนะคะลองแปลงร่างเป็นคัพเค้กดูก่อนนะโอ้โหดูดิน่ารักมากกันแหละแล้วก็แปลงร่างเป็นช็อกโกแลตโอ้โหมาเป็นแท่ง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวช็อกโกแลตมันเดินไม่ไหว โอ้ ลงน้ำเฮ้ยช็อกโกแลตแพ้น้ำกับความร้อนโอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะเฮ้ยเกือบเป็นช็อกโกแลตเหลวละแล้วก็อีกอันนึงเราจะต้องให้เพื่อนของเรานะคะแปลงร่างเป็นผักผลไม้อะไรก็ได้ที่ตัวหนักๆนะคะกลมๆหนักๆใหญ่ๆอย่างเช่นฟักทองหรือแตงโมก็ได้นะ
พี่เคนตุ้มตุ้ยมาแล้วกำลังจะไปเหยียบถังขยะนะคือเอ้ยแล้วก็เหยียบเลย
ฝาถังขยะมันก็จะเปิดนะแล้วก็กระโดดลงถังขยะไปเลยแล้วเราก็จะปลดล็อกนี่เลยใบสลัดเน่าโอ้นึกว่าใบกะเพราเน่าวะเนี่ย <laughs> สลัดผักเน่าเหรอ
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ดูดิมันขึ้นลาแล้วอ่ะมันเริ่มเน่าแล้วอ่ะ
อี สยองอ่ะอ้อมแปลงเป็นอะไรไม่รู้มีรูด้วย
เฮ้ยอันนี้หายากนะเพราะว่ามันอยู่ในที่ลับแล้วก็ตอนนี้เราแปลงร่างเป็นพริกนะเราจะกระโดดขึ้นไปบนชั้นอีกทีนึงตรงที่มันแบบมีฟักทองนะคะแต่ว่าเราจะไปนี่อีกฝั่งนึงค่ะเฮ้ยแปลงดีๆแล้วกระโดดไปบนโต๊ะอาหารเลยที่โต๊ะอาหารก็จะมีโดนัทช็อกโกแลตนะคะแล้วก็จะแปลงร่างเป็นโดนัทช็อกโกแลตไว้กลมๆไม่รู้ตรงกลางเฮ้ยอันนี้ก็พอเดินได้นะกลิ้งดีนะตอนนี้มันกลมแล้วมันก็จะกลิ้งดีไง
จะถึงไหมล่ะเนี่ย
และตอนนี้เราก็ปลดล็อกครบแล้วนะคะก็อัปเดตครบแล้วเนาะโอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็ตามหา skin ผักผลไม้ไว้แค่นี้กันนะถ้าชอบแปลงร่างเป็นผักผลไม้มีชีวิตแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย